ขอนำเสนอเสวียนไม้ไผ่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เนื่องจากโรงเรียนชุมชนบ้านพร้าวหนุ่ม มีพื้นที่สำหรับทิ้งใบไม้น้อย และโรงเรียนมีต้นไม้ใหญ่ที่มีใบไม้ร่วงอยู่เป็นจำนวนมาก ทางโรงเรียนจึงคิดหาวิธีที่จะทิ้งใบไม้ แล้วสามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้อีกทางหนึ่ง จึงได้คิดทำเสวียนรอบต้นไม้ในบริเวณที่สามารถทำได้ เพราะนอกจากช่วยแก้ปัญหาเรื่องสถานที่ทิ้งใบไม้แล้ว ใบไม้เหล่านั้นยังสามารถหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย ในการทำเสวียนนั้นมีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง ไม้ไผ่ โดยใช้ไม้ไผ่ที่มีชื่อว่าไม้ไผ่เฮียะ เพราะมีลำต้นตรง เนื้อบาง สับง่าย ทน หรือใช้ไม้ไผ่ชนิดอื่นๆก็ได้ สอง ไม้ไผ่ชนิดอื่นที่มีลำต้นตรงและเนื้อหนา เพื่อที่จะใช้ทำเสาหลักของเสวียน สาม เลื่อย มีด ขวาน หรือค้อน ใช้สำหรับตัด ตกแต่ง ผ่าไม้ และสับไม้ วิธีการทำเสวียน หนึ่ง เลือกไม้ไผ่เฮียะที่มีลำต้นตรง แก่พอประมาณ ตัดแล้วลอกกาบออก สอง นำมาสับหรือผ่าไม้ไผ่ แบบไม่ให้แยกออกจากกัน แล้วคลี่ออกให้เป็นแผ่น ตกแต่งให้เรียบร้อย สาม นำไม้ไผ่ที่จะใช้เป็นเสาหลัก มาตัดให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ แล้วเหลาด้านที่จะใช้ปักลงดินให้แหลมพอประมาณ สี่ นำปักลงไปในดินให้แน่น โดยปักให้เป็นเลขคี่ และปรับให้ได้รูปทรงและขนาดตามที่ต้องการ รอบต้นไม้ ห้า นำไม้ไผ่ที่สับแล้วมาสานสลับกันไปมากับไม้หลักจนได้ขนาดตามที่ต้องการ ประโยชน์ของเสวียน หนึ่ง ใช้เป็นที่เก็บใบไม้เพื่อช่วยในการย่อยสลายเศษใบไม้ สอง ป้องกันสัตว์มาคุ้ยเขี่ยเศษใบไม้ สาม ลดการเผาเศษใบไม้ สี่ เพิ่มความสวยงามให้กับโรงเรียน เมื่อเรานำใบไม้มาทิ้งในเสวียนแล้ว ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้เหล่านั้น ซึ่งวิธีการและขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยาก เมื่อเรามีเศษใบไม้ในเสวียนพอที่จะเริ่มทำปุ๋ยหมักได้ การหมักและการย่อยสลายเศษใบไม้ในเสวียนมีดังนี้ หนึ่ง นำใบไม้วางเป็นชั้นบางๆ สูงไม่เกิน สิบ เซนติเมตร โดยไม่ต้องเหยียบแล้วรดน้ำ ทำเช่นนี้จนเต็มวง รดน้ำหมักแต่ละชั้นให้มีความชื้น ความสำคัญของการทำคือ ต้องทำให้เป็นชั้นบางๆ สอง รักษาความชื้นภายในกองปุ๋ย ให้มีความเหมาะสมอยู่เสมอตลอดเวลา โดยมี สอง ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง รดน้ำผสมน้ำหมักชีวภาพภายนอกกองปุ๋ยวันละครั้ง โดยไม่ให้มีน้ำไหลนองออกมาจากกองปุ๋ยมากเกินไป ขั้นตอนที่สอง ใช้ไม้แทงกองปุ๋ยให้เป็นรูลึกถึงข้างล่าง แล้วกรอกน้ำลงไป ระยะห่างของรูประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร เมื่อเติมน้ำเสร็จแล้วให้ปิดรู เพื่อไม่ให้สูญเสียความร้อนภายในกองปุ๋ย ขั้นตอนนี้แม้ว่าในช่วงของฤดูฝนก็ยังต้องทำ เพราะน้ำฝนไม่สามารถไหลซึมเข้าไปในกองปุ๋ยได้ทำการวัดอุณหภูมิ ซึ่งภายในเวลา ห้า วันแรก กองปุ๋ยจะมีค่าอุณหภูมิสูงขึ้นมาก บางครั้งสูงถึง เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับกองปุ๋ยที่ทำได้ถูกวิธี ความร้อนสูงนี้เกิดจากกิจกรรมการย่อยสลายของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์มีมากมายและหลากหลายในน้ำหมักชีวภาพอยู่แล้ว และความร้อนสูงนี้ยังเป็นสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมกับการทำงานของจุลินทรีย์ในกองปุ๋ยอีกด้วยหลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆลดลงจนมีค่าอุณหภูมิปกติ เมื่อกองปุ๋ยมีอายุครบ หกสิบ วัน ก็หยุดให้ความชื้น กองปุ๋ยจะยุบตัวลงประมาณ หนึ่งส่วนสาม ของวง แล้วทำปุ๋ยอินทรีย์ให้แห้ง เพื่อให้จุลินทรีย์สงบตัว และไม่ให้เป็นอันตรายต่อรากพืช หากนำปุ๋ยอินทรีย์ที่แห้งแล้วไปตีป่น ให้มีขนาดเล็กสม่ำเสมอจะสามารถเก็บได้นานหลายปี